สีไหนจะรส เนื้อกุ้งคือนิ่มเกินไป เพราะว่าฉันเอาไปแช่เบกกิ้งโซดาเองด้วยแหละ นี่โทน้องไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็แซ่บ อืม อยู่นี่ ต่อไปเป็นคิวของสีเขียวเหนียวซับหรือเปล่า อืม สีเขียวนางจะเป็น แบบมีกลิ่นเขียวๆของ ผักชีแล้วก็พริก กินกับเห็ดย่าง วูราดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ใช้มะนาวแท้ เพราะว่านางเปรี้ยวโดดที่สุดในรุ่นเลย แต่ชอบสองอันนี้มากกว่า อืม